บนโซเชียลแชร์แนะนำประโยชน์ของไข่ขาว และอุดมด้วยแร่ธาตุหืม ชัวร์เหรอ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับนักปฏิบัติการวิจัย สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับ เก้า อุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆ
ในไข่ขาวจะมีแร่ธาตุรวมทั้งยังมีวิตามินที่จำเป็นต่อร่างกายมากมายไม่ว่าจะเป็นวิตามิน เอ วิตามิน บี ต่างๆด้วยค่ะ
สิบ เป็นแหล่งโปรตีนที่ไม่มีไขมัน
จริงๆแล้วมันมีไขมันนะคะ แต่ว่าเราเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มที่มีไขมันต่ำค่ะ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าน้อยมากๆค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ไข่ขาวไม่มีค่ะ นั่นก็คือไขมันอิ่มตัวแล้วก็คอเลสเตอรอลค่ะ ก็จะเหมาะกับกลุ่มที่ต้องการโปรตีนเพิ่มขึ้น แต่ว่าอยากจะควบคุมไขมัน ต้องการลดน้ำหนัก หรือว่าในกลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะ
อาจารย์ยังแนะนำเพิ่มเติมดังนี้ครับ
คนทั่วไปที่มีสุขภาพดีเราแนะนำให้บริโภคไข่ทั้งฟองนะคะ ทั้งไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงเนี่ยหนึ่งฟองต่อวัน หรือว่าถ้าเกิดใครที่ทานมากกว่าอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพไขมันในเลือดสูง คอเลสเตอรอลสูง หรือว่าความดันโลหิตสูง อาจจะทานแบบวันละสองฟองหรือสามฟองตามแบบแผนที่ทานมาอยู่ได้นะคะ